เธอเธอรู้ยังสถานีวิทยุ ศอ บต เขาเปลี่ยนรูปแบบใหม่แล้วนะ ฮะ อะไรนะ จริงดิ
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ว้าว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 
ว้าวเลยทีนี้
ใช่แล้วค่ะ เตรียมพบกับวิทยุ ศอ บต Ver ใหม่ พบกับ
ดีเจพลอยแสนซนจ้า
ดีเจโบจ้า
ผมดีเจสุชาติครับ
ดีเจเด็กล็อกsuara kita.
ดีเจกะนาค่ะ
ดีเจบิดดิ้งนะ
ติดตามรับชมไลฟ์สดทางเพจข่าว ศอ บต
Jangan lupa.
สามสิบ วินาที เรื่องดีๆของสภาสันติสุขตำบล สภาสันติสุขตำบลคืออะไร
สภาสันติสุขตำบลคือกลไกที่ศอบต.ร่วมกับกอรมนภาคสี่ส่วนหน้าสร้างขึ้นใช้ในการขับเคลื่อนโครงการตำบลมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เพื่อให้ตำบลได้บริหารจัดการความต้องการในการพัฒนาและแก้ไขปัญหาของพื้นที่ได้เองลดการพึ่งพาจากรัฐโดยบูรณาการหน่วยงานและส่วนราชการต่างๆในพื้นที่เพื่อลดความซ้ำซ้อนของภารกิจและงบประมาณของชาติ
นี่พ่อแม่ได้ข่าวมาว่ารัฐบาลเขามีโครงการส่งเสริมคนทำอาชีพปศุสัตว์โดยเฉพาะคนเลี้ยงโคอย่างพวกเราในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ใช่ไหมจ๊ะ
ใช่แล้วจ้ะแม่นี่พ่อไปอ่านข่าวจากเพจข่าวศอบต.มานะเขาบอกว่าศอบต.กำลังผลักดันกิจกรรมโคบาลชายแดนใต้เพิ่มจำนวนฐานแม่วัวพันธุ์พื้นเมืองเพื่อรองรับการพัฒนาอุตสาหกรรมอาหารฮาลาลที่รัฐบาลเขาเตรียมผลักดันให้จังหวัดชายแดนภาคใต้ของเราเนี่ยนะเป็นมหานครแห่งอาหารและบริการฮาลาลสู่ตลาดโลกไงล่ะจ๊ะแม่
จริงหรือจ๊ะพ่อและกิจกรรมโคบาลชายแดนใต้เนี่ยเขาจะส่งเสริมเกษตรกรอย่างพวกเราอย่างไรบ้างล่ะจ๊ะ
เขาก็จะส่งเสริมการเลี้ยงโคเนื้อให้กับเกษตรกรที่รวมกลุ่มเป็นวิสาหกิจชุมชนจังหวัดละประมาณสองร้อยกลุ่มห้าจังหวัดรวมพันกลุ่มกลุ่มละประมาณสิบคนนะแล้วก็จะร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาดูแลและวางแผนอย่างเป็นระบบครบวงจรเลยล่ะทั้งต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำระยะเวลาเจ็ดปีเต็มนะเรียกได้ว่าดูแลกันตั้งแต่เป็นลูกโคการเลี้ยงการขุนไปจนถึงขั้นแปรรูปและการหาตลาดรองรับกันเลยล่ะจ้ะแม่
ดีจังเลยนะจ๊ะพ่อ ต่อจากนี้ไปก็มั่นใจได้เลยว่าทุกกระบวนการผลิตตั้งแต่การเลี้ยงดูในฟาร์มไปจนถึงมือผู้บริโภค ก็จะมีหน่วยงานต่างๆมาคอยดูแลอย่างใกล้ชิด สินค้าของเราก็จะมีมาตรฐานเป็นที่ต้องการของตลาด เกษตรกรเลี้ยงโคอย่างพวกเราก็จะมีรายได้ที่ยั่งยืน และพึ่งพาตัวเองได้แล้วสิจ๊ะพ่อ
ใช่แล้วล่ะจ้ะแม่ คุณกำลังติดตามรับฟังวิทยุออนไลน์ศอบต.ดีเจหลากสไตล์ฟังสบายได้สาระ
Satu lapan lapan kosong โทร cepat senang hati. ศอบต buat wi ada hara yak nak nak mene. Minta tolong ada buku orang jahat tipu makan. โทรฟรี ada orang kecek teke pecek. Satu lapan lapan kosong.
I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บ่ ได้บ่ แม่แก้มเป็นวันละเดินอยู่บนหาดทรายแม่ลูกสาวไผคือมางามแท้ละหน้าตาลูกครึ่งไทยอเมริกา ไอบอกเลยว่าโดนอกโดนใจขอสารภาพตามโต๊ะตามตรงงงลงมงลงแล้วว่าแม่นางสาวไทย ถ้าได้แต่งงานฝันอยากสิมีลูกชายคงหล่อหลายๆเพราะว่าลูกชายได้แม่มันมา I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บ่ โอ้ละนอรู้บ่ลอแค้นเป็นฟอได้บ่น้อง Baby I love you หัวใจอายมันเรียกร้องฮ้องดังๆข้างในว่าโดดีดงละดีโดดีดงละมันเต้นบ่ตรงลงทกลงทงเด่นโดดีดง เมื่อเห็นหน้ามนหาลังเถื่อกะมงเทงโมเทงมงเด่นโดดีดงละดีโดดีดงละมันเต้นบ่ตรงลงทกลงทงเด่นโดดีดงละเมื่อเห็นหน้ามนหาลังเถื่อกะมงมงมงรูปหล่ออย่างพี่อันนี้ต้องแนมนานๆ สไตล์บ้านๆสเปคฝรั่งไอผิวสีแทนเด้อบ่แม่นสีดำ มีงานประจำขับเจ็ตสกีห่วงยงห่วงยางก็พอมีให้เซาถ้าถืกใจเอาอายยกให้ฟรีฟรีกระดานโตคืนวินเซอร์ก็มีอายให้ฟรีฟรีเพราะว่าคนนี้อายนั้นถือใจ I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บ่ โอ้ละนอรู้บ่ลอแค้นเป็นฟอได้บ่น้อง Baby I love you หัวใจอายมันเรียกร้องฮ้องดังๆข้างในว่าโดดีดงละดีโดดีดงละมันเต้นบ่ตรงลงทกลงทงเด่นโดดีดง เมื่อเห็นหน้ามนหาลังเถื่อกะมงเทงโมเทงมงเด่นโดดีดงละดีโดดีดงละมันเต้นบ่ตรงลงทกลงทงเด่นโดดีดงละเมื่อเห็นหน้ามนหาลังเถื่อกะมงเทงโมเทงมงเทงโมเทงมง Jazz. ฮ้องดังๆข้างในว่าโดดีดงละดีโดดีดงละมันเต้นบ่ตรงลงทกลงทงเด่นโดดีดง เมื่อเห็นหน้ามนหาลังเถื่อก กะมงเท่งโมเท่งมงเด่นโดดีดงละดีโดดีดงละมันเต้นบ่ตรงลงทบลงทงเด่นโดดีดงละเมื่อเห็นหน้ามนหาลังเถื่อกะมงเท่งโมเท่งมงเท่งโมเท่งมง I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บ่ ได้บ่น้อ
สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ
สวัส
แล้วก็ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการสอบต
ศอบต จ้อข่าว
จ้อข่าว รายงานตัวกันแล้วนะคะ โดยดีเจพลอยค่ะ
น้องมาตาค่ะ
เราสองคนนะคะ พร้อมที่จะมาแจกความสดใสให้กับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมในช่วงเวลาดีๆ แบบนี้กันแล้วกับรายการศอ บต จ้อข่าวนั่นเอง
จ้อ
เป็นประจำนะคะ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่เวลา
เก้านาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เรามีนัดเจอเจอกันทุกวันเลยนะคะ วันนี้เรามากันสองสาวนะคะ อ่า พี่โบ ดีขึ้นแล้วอาการในส่วนของ
ขึ้นแล้ว
อ่า ไข้หวัดใหญ่นะคะ วันนี้มาทำงานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าในเรื่องของเสียงอาจจะต้องพักผ่อนกันก่อน เพราะว่าเสียงไม่มีเลยนะคะ
ใช่
คุณผู้ฟังคุณผู้ชม
เสียงยังไม่กลับมา
ถูกต้องค่ะ เสียงยังไม่กลับ เสียงไปเที่ยวอยู่ เพราะฉะนั้นเราสองคนแล้วก็รวมไปถึงคุณผู้ฟังนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่โบของเราให้หายไวๆ ให้เสียงฟื้นกลับมาไวๆ เพื่อที่จะได้มาคุยกันมาจอยกันนะ กับเราสองคนนะคะ ในชั่วโมงดีๆแบบนี้กับศอ บต จ้อข่าว เราก็จะมีการสับเปลี่ยนหมุนเวียน แล้วก็น่ารักจะมีน้องไก่อีกคนหนึ่งเนาะถ้าว่างจากในส่วนของฝ่ายข่าวก็จะมาสลับเปลี่ยนหมุนเวียน
ใช่
วันนี้ไม่แน่ใจว่าลงพื้นที่ด้วยหรือเปล่า
วันนี้ไปลงพื้นที่ค่ะ
ใช่ เพราะว่าวันก่อน
ไปถึงสายบุรีเลยนะ
อ่า เพราะวันก่อนเมื่อเมื่อวันซืนพี่กิ่งโทรมาขอเบอร์น้องไก่กับพี่ขอไลน์ขอ contact กันเนาะ ก็เลยคิดว่าน่าจะต้องไปลงพื้นที่กับพี่กิ่งอย่างแน่นอนนะคะ
อืม
ทักทายกันด้วยสำหรับคุณอะไรคุณทำดีหวานใจผมมาแล้ว
อ้าว หวานใจผมมาแล้วไอชะหวานเจี๊ยบเลย
ไม่ ไม่น่าจะหมายถึงพี่พลอยนะคะ คุณทำดีไม่น่าจะหมายถึงพี่พลอยอย่างแน่นอนนะคะ สวัสดีทักทายทั้งสิบห้าคนดูด้วยค่ะ ฝาก กดไลค์กดแชร์นะคะ ให้กับเราสองคนเป็นกำลังใจให้กับเราสองคนรวมไปถึงทีมงานวิทยุศอ บตนะคะ จากเราฝ่ายประชาสัมพันธ์ด้วย สิบหก ท่านแล้วขอบพระคุณมากๆนะคะ กดไลค์กดแชร์เพื่ออะไรน้อง เพื่อที่จะได้เปิดในเรื่องของการมองเห็น และหลายๆคนจะได้ทราบว่าเฮ้ยรายการดีๆแบบนี้มาแล้วนะ
ใช่
พร้อมกับดีเจดีๆที่จะมาอยู่ดูแลคุณผู้ฟังกันพร้อมกับเสิร์ฟข่าวเช้าในทุกๆวันนะคะสลามดีเจคนสวยทั้งสองท่านด้วยสลามัตปากีรับสลามนะคะ
รับสลาม Selamat pagi เช่นกันค่ะ
คุณเวลานี้ไม่รอใครไม่แน่ใจว่าติดตามรับฟังรับชมอยู่ในพื้นที่ไหน คอมเมนต์บอกเรากันนิดหนึ่งนะคะ รวมไปถึงช่องทางในการติดตามรับฟังรับชมของเราค่ะ
ค่ะ อ่า ส่วนของเฟซบุ๊กนะคะ ก็คือข่าว ศอ บต ค่ะ แล้วก็ยูทูบนะคะ ก็คือช่อง เอส บี แพ็ค News ค่ะ แล้วก็จะมีช่อง
อ่าฮะ
TikTok นะคะ พิมพ์คำว่า อ่ ข่าว ศอ บต ค่ะ แค่นี้นะคะ ข่าวทุกอย่างที่เราได้พูดคุยวันนี้หรือว่าวันที่ผ่านมาก็จะขึ้นมาหมดให้ทุก ท่านได้ชมได้เลยค่ะ
ติดตามใช่ได้ติดตามรับชมรับฟังอย่างแน่นอนอ่าเป็นกำลังใจให้กับเราเหมือนในแต่ละครั้งเนี่ยเหมือนก่อนจะเข้ารายการเนี่ยค่ะพลอยเองก็จะต้องมีแบบคุยกับน้องกันว่าเฮ้ยเราจะอ่านข่าวไหนก่อนเราจะขึ้นข่าวไหนก่อนจริงๆแล้วเราก็จะมีการทำการบ้านแล้วเราเรียงกันพูดคุยกันเพื่อที่จะอ่าเป็นการวางแผนเนาะว่าจะยังไงรวมไปถึงในทุกๆเช้าอะค่ะเราก็จะมีการเตรียมข่าวกันว่าจะต้องมีข่าวไหนบ้างคัดในเรื่องของข่าวศอ
ค่ะ
บตแน่นอนเป็นอันดับหนึ่งรวมไปถึงข่าวที่เป็นเป็น ที่น่าสนใจนะตอนนั้นสถานการณ์นะคะที่เกิดขึ้นอ่ะนำมาฝากคุณผู้ฟังคุณผู้ชมรวมไปถึงน้องมาตาน้องไก่เองเขาก็จะมีส่วนช่วยบางทีเนี่ยก็จะมีในเรื่องของเตรียมในเรื่องของอ่าพยากรณ์อากาศบ้างละหรือจะเป็นเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจอยู่ในขณะนั้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นกำลังใจให้กับน้องมาตาด้วยนะคะมาอยู่กับเราสี่เดือนด้วยกันแต่จะมาอยู่ในเรื่องของงานวิทยุสองเดือนเท่านั้นและก็จะมีการมูฟสับเปลี่ยนไปในส่วนของงานฝ่ายข่าวด้วยเพราะฉะนั้นคุณผู้ฟังคุณผู้ชมเป็นกำลังใจให้กับน้องด้วยนะคะสวัสดีทักทายคุณมะลอเซะเหรอคะใช่ไหม
ใช่ มะรอเซ
อ่ารับสลามนะคะติดตามรับฟังจากพื้นที่เทพาด้วยเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อที่จะให้ทุกๆท่านได้ทราบว่าเฮ้ยรายการข่าวดีๆมาแล้วพร้อมที่จะเสิร์ฟไม่ว่าคุณจะฟังอยู่ที่ทำงานฟังอยู่ที่บ้านฟังอยู่บนรถเราก็จะเสิร์ฟข่าวเช้าเราจะจ้อข่าวไปพร้อมๆกันวันนี้มีเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจมากๆเลยเนื่องจากว่ามันผ่านในช่วงของวันหยุดมาด้วยใช่เราก็จะมีข่าวค่อนข้างที่จะเยอะสังเกตว่าปกติพี่จะส่งข่าวเตรียมในช่วงของตอนเช้าแต่เมื่อวานส่งกันตั้งแต่สามทุ่มเลยเตรียมไว้ก่อนเพราะว่าข่าวค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึงนะคะเพราะว่ากลัวที่จะตกหล่นด้วยว่าเอออาจจะหล่นข่าวไหนไปหรือเปล่าในส่วนของข่าวสารนะคะที่เกิดขึ้นแน่นอนวันนี้มีข่าวสารมากมายสวัสดีทักทายทั้งสิบเก้าคนดูด้วยปรบมือ
กดแชร์ ใช่ค่ะ
อยากจะให้อยู่เป็นกำลังใจให้กันในช่วงเวลาดีๆแบบนี้นะคะแน่นอนค่ะว่าถ้าเมื่อเช้าที่เราคุยกันเราจะเห็นเป็นอินโฟสีม่วงๆที่พี่พูดถึงในเรื่องของท่านเลขาธิการศอ บตของเรานะคะซึ่งท่านเน้นย้ำแล้วก็มี keyword ที่สำคัญมากๆจนเราเนี่ยต้องนำมาทำเป็นอินโฟกราฟิกกันเลยนะคะในส่วนของเจตนารมณ์ของท่านเองท่านบอกว่าเจตนารมณ์และเป้าหมายหลักที่อยากจะเห็นและที่จะต้องเกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นั่นคือประชาชนจะต้องมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นในทุกมิติและที่สำคัญค่ะจะต้องเกิดจากการมีส่วนร่วมของทุกคนและนี่นะคะคือเจตนารมณ์นะคะที่ทางท่านเลขาธิการศอ บตของเรากับพันตำรวจโทวรรณพงษ์คชรักษ์ได้บอกเน้นย้ำอย่างชัดเจนนะคะประกาศเลยนะคะในส่วนของเจตนารมณ์ในการที่จะปฏิบัติหน้าที่ในฐานะที่เป็นเลขาธิการศอ บตและแน่นอนค่ะศอ บตจะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนและที่สำคัญในทุกๆด้านในทุกๆมิติทุกท่านสามารถที่จะติดตามเรื่องราวข่าวสารจากเพจข่าวศอ บตติดตามภารกิจของท่านเลขาธิการศอ บตรวมไปถึงผู้บริหารได้นะคะจากเพจข่าวศอ บตใครเข้ามาแล้วยังไม่กดไลค์
กดไลค์ให้ด้วย
กดไลค์ได้ใครเข้ามาแล้วยังไม่กดติดตาม กดติดตาม ทักทายคุณน้องปีนไงจะใครล่ะด้วย สวัสดีเจทั้งสองท่านด้วยค่ะ แวะมาทักทาย แวะมาแชร์ให้แล้วนะน่ารั
ขอบคุณค่ะ
ก ขอบคุณมากๆเลยนะคะ พี่น้องปิ่นนี้ติดตามรับชมจากศรีสะเกษเลยนะน่ารักมากแล้วก็บอกเลยว่าเป็นแฟนรายการที่แบบหนาแน่นมากๆ
อืม
ตามพี่พลอยมาในส่วนของข่าวสบตก็ตามมาด้วย ขอบพระคุณมากๆนะคะ มาแวบๆพอให้เราชื่นใจก็น่ารัก เชื่อว่าหลายๆท่านอาจจะติดภารกิจ ไม่สามารถที่จะรับฟังได้ยาวๆทั้งสองชั่วโมง ไม่สามารถที่จะรับชมได้ สามารถที่จะมาดูย้อนหลังได้ไหมคะน้องมาตาคะ
ได้ค่ะ
ดูช่องทางไหนบ้าง
ช่องทางนะคะ ก็จะเป็นช่องทางช่องเฟซบุ๊กก็ได้นะคะ แล้วก็ช่องยูทูบได้ค่ะ
อ่าฮะ
แล้วก็
อ่าฮะ
TikTok ได้เช่นกันค่ะ ก็
ใช่แล้ว ดูไม่ทันตอนนั้นก็มาดูย้อนหลังได้ใช่ไหมคะ ในส่วนของการติดตามข่าวสารของเรานะคะ
ใช่ค่ะ
ทักทายทั้ง ยี่สิบสอง คนดูในชั่วโมงตรงนี้ด้วย รู้สึกสดใสนะคะ พอน้องมาแบบนี้เราก็จะรู้สึกแบบว่า เฮ้ย เหมือนมีผู้ช่วย เหมือนมี เหมือน เหมือนบางทีพี่พลอยก็จะรู้สึกว่าเหมือนกลับไปเป็นเด็กมหาลัยใสๆอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่อาจจะแบบว่า อืม ผ่านมาหลายปี
อืม
หลายยุคหลายสมัยก็ตาม นอกเหนือจากคุณผู้ฟังที่จะสดใสแล้ว ดีเจพลอยเอง พี่พลอยเองก็จะสดใสไปด้วยในเวลาที่น้องไก่หรือน้องมาตามานะคะ เพิ่มความสดใสให้กับรายการของเราในส่วนของศอ.บต.จ้อข่าว ใครอยากฟังเพลงไหน ทำอย่างไรได้บ้าง
ใครที่อยากฟังเพลงอะไรนะคะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์พูดคุยกับเราได้นะคะ
อืม
หรือว่าจะโทรขอเพลงได้นะคะ ที่เบอร์
ค่ะ
ศูนย์ เจ็ด สาม สอง เจ็ด สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ค่ะ
รวมไปถึงคอมเมนต์กับเราได้เช่นเดียวกันนะคะ
ใช่ค่ะ
และที่สำคัญค่ะ นอกเหนือจากติดตามข่าวสารจากเราละ ขอเพลงละ ยังเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่คุณผู้ฟังฝากข่าวสารเรื่องราวดีๆ ให้กับเราสองคนก็ได้ เรายินดีที่จะเป็นสื่อกลางนะคะ เรื่องราวดีๆในพื้นที่ในชุมชนของคุณ อาหาร วัฒนธรรม สถานที่ท่องเที่ยว อาจจะไม่มีใครยังไม่รู้จัก หรือเรามีความรู้สึกว่า เฮ้ย มันสวยนะ แต่ว่ามันยังไม่โด่งดังอะไรอย่างนี้ หรือยังไม่ดังมากมาย ก็ฝากเราเป็นช่องทางในการ พี อาร์ เชิญชวนนะคะ ให้ทุกๆท่านมายังในส่วนของพื้นที่ชุมชนของคุณได้เช่นเดียวกัน อย่าลืมนะคะ คอมเมนต์มา หรือจะโทรมาก็ได้เช่นเดียวกัน ในส่วนของ ศูนย์ เจ็ด สาม สอง เจ็ด สี่
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง หนึ่ง ในชั่วโมงตรงนี้ฝากไว้ด้วยละกันนะคะ ในส่วนของเรื่องราวของศอ.บต.จ้อข่าวกับเราในชั่วโมงตรงนี้ฝากไว้ด้วยก็แล้วกันค่ะ
Yeah, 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 yeah.
I don't give a flip.
Yeah, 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 yeah.
I don't give a flip.
มองนานๆคนสวยต้องมองนานๆมองนานๆคนสวยต้องมองน นๆมองนานๆคนสวยต้องมองนานๆมองนานๆคนสวยต้องมองนานๆ Let's go.
มองแบบนั้นทำไมเธอทำให้ใจฉันกลัว มองตอนที่ไม่รู้ตัวตาเธอช่างเจ้าชู้จัง มองแบบนั้นทำไมเธอทำให้ใจฉันกลัว มองตอนที่ไม่รู้ตัวตาเธอช่างเจ้าชู้จัง
เธอมองมาทำให้ตามันสนจนต้องมองคนสวยน่ารัก ใจมันอยากจะบอกรักตามองตารู้ว่าเธอนั้นคิดเหมือนกันกับใจของฉันที่มันคึกนึกและอยากจะบอกรัก
สวยต้องมองกันหน่อยไม่สวยไม่มองให้ใครเห็นทุกวันจะเดินมาเดินมาทำอะไรอยู่ตรงนั้นยังนั่งฝันนอนเพ้อพอคิดถึงเธอแล้วใจมันสั่นอยากรู้จักเธอสักนิดเรื่องอื่นไม่ต้องไปคิดไม่ว่าคุณจะเป็นใครมายังไงมายังไงแล้วว่าแฟนคุณจะมีหรือไม่มีฉันไม่เกี่ยวคุณชื่ออะไรมายังไงมายังไงแล้วก็สวยเอาอย่างงี้งั้นมาเดินคนเดียวถ้าไม่รังเกียจก็ยินดีที่ได้รู้จักมองคุณมานานผมก็เลยอยากทักถ้าไม่รังเกียจก็ยินดีที่จะไปส่งเดินตามมาเลยไม่ต้องทำเป็นงงนานานาเอ นานานาเอ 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 นานานา มองนานๆคนสวยต้องมองนานๆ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 
มองแบบนั้นทำไมเธอทำให้ใจฉันกลัว มองตอนที่ไม่รู้ตัวตาเธอช่างเจ้าชู้จัง มองแบบนั้นทำไมเธอทำให้ใจฉันกลัว มองตอนที่ไม่รู้ตัวตาเธอช่างเจ้าชู้จัง
เธอมองมาทำให้ตามันสนจนต้องมองคนสวยน่ารัก ใจมันอยากจะบอกรักตามองตารู้ว่าเธอนั้นคิดเหมือนกันกับใจของฉันที่มันคึกนึกและอยากจะบอกรัก
เธอไม่รวยไม่หรอกแค่ใจข้างในไม่ฟอคบกันหน่อยรับรองไม่ทำไม่ทำให้เธอต้องผิดหวังยังนั่งฝันนอนเพ้อพนึกถึงเธอแล้วใจมันหวั่นแค่เธอยิ้มให้สักนิดให้ใจได้เก็บไปคิด
ไม่ว่าคุณจะเป็นใครมายังไงมายังไงแล้วว่าแฟนคุณจะมีหรือไม่มีฉันไม่เกี่ยวคุณชื่ออะไรมายังไงมายังไงแล้วก็สวยเอาอย่างงี้งั้นมาเดินคนเดียวถ้าไม่รังเกียจก็ยินดีที่ได้รู้จักมองคุณมานานผมก็เลยอยากทักถ้าไม่รังเกียจก็ยินดีที่จะไปส่งเดินตามมาเลยไม่ต้องทำเป็นงงนานๆคนสวยต้องมองนานๆมองนานๆคนสวยต้องมองนานๆมองนานๆคนสวยต้องมองนานๆมองนานๆคนสวยต้องมองนานๆ
ลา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  ลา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 
ศอ บต จ้อข่าว by DJ พลอย ต้องมองนานๆนะ เขาบอกว่าคนสวยต้องมองนานๆ
คนสวย
แต่ว่าถ้าเกิดว่ามองนานๆแล้ว ไม่สวยต้องทำไงดีทำใจไว้ก่อน
ทำใจค่ะ
<laughs> ผู้หญิงอย่าหยุดสวยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเขาบอกว่าอะไรนะ ผู้หญิงอย่าหยุดสวยต้องแต่งเข้าไปใช่ไหม แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่แต่งแล้วยังไม่สวยบางทีเราต้องหยุดใช่ไหม
นะ
<laughs> เพื่อที่อาจจะพักหน้าก่อน ทุกคนล้วนแล้วมีความสวยในตัวของตัวเอง มีรูปแบบสวยกันคนละแบบถูกต้องไหมคะ ใช่ไหม
ต้อง
เอ๊ะ ยังไง
มองนานๆ
เหมือนไลฟ์ปิวไปหรือเปล่าหรือว่ายังไงในไลฟ์น้องปิวไปไหม
ปลิวค่ะ
พี่ว่าพี่เปิด cover แล้วนะ หรือเปล่า อันนี้เราต้องไลฟ์ใหม่ใช่ไหม
ค่ะ ปลิว
ต้องไลฟ์ใหม่เนาะแป๊บหนึ่ง อ่ะๆให้พี่เอ็มทำ กดได้ไหม